สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วกับเอื้อย Tutaphafan มื้อใหม่วันใหม่ค่ะ อากาศข้างนอกก็หนาวๆเย็นๆเนาะค่ะเนาะ ข้างในก็มาค่ะ กาแฟดำอุ่นๆ หอมๆอุ่นๆ มาเด้อ ตามแต่ละมื้อเนาะค่ะเนาะ พ้อกันอีกแล้วว่างั้นเถอะ นะว่าแต่ก็เมื่อกี้นะเว้าเล่นมันลืมซะด้วยค่ะ คิดออกก็แป๊บเดียวเพราะว่า <laughs> มาสวัสดีเพราะว่าลืมซะ เอากะอย่าแล้วมันแฮ่งมาโดนเนาะค่ะเนาะ ถ้าบ่อันนั้นก็ลืมแล้วก็ลืมไปเลยแม่นบ่ มันบ่จำเป็น มา กาแฟดำหอมๆค่ะ สดชื่นสดใส <coughs> มองออกไปมื้อนี้ก็ท้องฟ้าสดชื่นค่ะ แดดเริ่มออกนะ มันเป็นท้องฟ้าเปิดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าถ้าบางมื้อมองออกไปนี่ เหลียวออกไปนี่เป็นสีเทาๆนะคะ เมิดมื้อซื่อๆ ทางนี้ก็แดดเริ่มออกแล้วค่ะ ทางหน้าบ้านเอื้อยนี่ หลังบ้านนี่มันมีบ้านคนเนาะค่ะเนาะ เปียพันนะโผล่ขึ้นว่างั้นเถอะ มันเป็นตอนเช้าอยู่ค่ะ เงียบๆเลยค่ะมื้อนี้ก็นะ มื้อนี้เพิ่นเอิ้นน่ะแก๊ส อัน แก๊สอาฟงเนาะค่ะเนาะ มันเป็นอัน <coughs> ก่อนวันคริสต์มาส มื้อนี้เป็นวันคริสต์มาสค่ะทางพี้ ตอนแลงนี่ก็มีอัน ถ้าเพื่อน ถ้าคนครอบครัวมันก็มีการเยี่ยมกันเนาะค่ะเนาะ มากินข้าวกินเดียวกัน สามมื้อติดกันว่างั้นเถอะค่ะ แต่ว่ามันก็หมุนไปเรื่อยๆแล้วค่ะ บ่แม่นมาอันบ้านเดียวว่างั้นเถอะ มันเป็นประเพณีเนาะค่ะเนาะ บางคนก็พากันอยู่กันสบายๆ ก็เพราะว่าช่วงอันงานแบบนี้มันขับรถขับเรือมันยากเนาะค่ะเนาะ บัดเวลาเฮาไปมันจักดื่มจักเตอเนาะค่ะเนาะ แก้วสองแก้วมันขึ้นรถขึ้นเรือมันอันตรายเด้อค่ะ ถ้าเฮามากลางคืน สำหรับเอื้อยแล้วค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็บอกอยู่ <coughs> มา มื้อใหม่วันใหม่ก็สดชื่นสดใสเนาะค่ะเนาะ กินกาแฟกันก่อนค่ะ มีแต่เว้าอยู่เด้อค่ะ ก็อ่ะ กินกาแฟก่อนค่ะ เวลาก็เร็วขนาดเนาะค่ะเนาะ <coughs> วันเวลานี่ผ่านไปเร็วเร็วเด้อเอื้อยว่า แป๊บๆเดียวนะสิ้นปีแล้วค่ะ บางอย่างอยากเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ยังบ่ได้ฮอดอันไปก็เลยเนาะค่ะเนาะ จังว่าจังว่าอยู่อัน เลยบ่ได้ไปก็เลยซ้ำ ลมข้างนอก ลมแบบนี้เย็นขนาดเลยค่ะ ลมเย็นๆนะคะ จะหนูเอ้ยกินกาแฟแล้ว แล้วเอ้ยน่ะไปลากถังขยะอัน เอาไปไว้หน้าบ้านค่ะ เพราะว่ามื้อนี้เพิ่นน่ะมาเก็บ แล้วมันก็เว้นไปเนาะค่ะเนาะ เพราะมันเป็นวันหยุด เมืองเพื่อนบ้านก็ลากมาตั้งเป็นแถวแล้วค่ะ ยังบ่หมดทุกคน <coughs> ขโมยบ่เอ็ดแฟนเอ้ยก็สงสัยแฟนเอ้ยน่ะทำมาแล้วค่ะ เป็นแต่ถ้าเพิ่นนั่งอ่านหนังสือผืนเอ้ยก็ลากออกไปเนาะค่ะเนาะ ก็แป๊บเดียว อยู่ตรงหน้านี่ค่ะ มันสะดวกดี ช่วงนี้พากันหยุด 3 มื้อค่ะ กับแฟนเอ้ยบ่ได้ไปเรือ เพราะมันเป็นงานนั้น กับอากาศมันเย็นหลาย อากาศมันหนาวเด้อข้างนอก ทีแรกว่าน่ะไปอันทำงาน วันนี้แฟนขึ้นไปขึ้นมาว่า เอ้ย มันมีอันแขกมากินข้าวนำเนาะค่ะเนาะ อีก พูดแล้วค่ะ อีก 2 มื้อ ก็เลยพากันไปจ่ายกับข้าวมาซื้ออันตู้เย็นไว้ ซื้อช่องฟรีซไว้ ถ้าไปซื้อมื้อนี้มันคนหลายเด้อค่ะ คนมันก็หลายอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ เพราะมันเป็นงานนั้นของแต่ละปี พันผู้เหลือก็เอาเต็มที่ว่างั้นเถอะ ตุ๊กตาก็ว่าน่ะมาอัน เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่เราแบบสบายๆดอกค่ะ ก็เอิ้นมาอันทำความสะอาดตามบ้านค่ะ เอ้ยก็นะ ก็นำมาอันเช็ดฝุ่น ดูดฝุ่นเนาะค่ะเนาะ มันก็สะอาดแล้วล่ะค่ะ เพราะมันบ่มีเด็กน้อยนำเฮือนนี่ มันมีแต่เอ้ยกับแฟนเอ้ยซี้นะ แต่ว่ามันความรู้สึกก็เลยมาแต่งหั้นแต่งนี่อีกนิดๆหน่อยๆก็แล้วล่ะค่ะ เอ้ยก็บ่ได้มีแต่เยอะ เบิ่งพี่นกแก้วบินมาเป็นนั่นจักโตนะ หนึ่ง สอง สาม ตัวหนึ่งไปก็เลยแล้ว ปกติมันมาเป็นคู่ ข้างบ้านเพิ่นเอาอันเม็ดถั่วอันแห้งนะคะ มาแขวนไว้ เพิ่นละมากิน ถ้าเปิดประตูไปก็เสียงเจี๊ยวจ๊าวนะคะ นกแก้วเนี่ย ผู้ใดอยากเอ็ดแต่ก็ฟ้าวจ้ำเขาเด้อค่ะเด้อ อย่าไปท่าเด้อค่ะ ท่าแล้วเสียเวลา เวลาเร็ว เวลานี่ไปแล้วไปเลย ไม่คืนนะคะ ไปแล้วไปรับกลับไม่เป็นเนาะค่ะเนาะ มีแต่ไปเรื่อยๆ ย้อนเวลาก็ย้อนบ่ได้เด้อค่ะ เพราะจั่นน่ะไปย้อนเสียเลย ย้อนเวลาย้อนอายุก็ทำบ่ได้ดอกค่ะ เอ้ยว่า เพราะมันเป็นสัจธรรมเนาะค่ะเนาะ ไปตามกาลเวลา ไปตามช่วงเวลาของเฮาที่เฮาอยู่ว่างั้นเถอะค่ะ ก็ทำตัวเองก็มีความสุขค่ะ ทุกคนนะคะ บ่ได้ไปเว้าสอนเพิ่นเด้อค่ะเด้อ อย่าหามาหาว่าเอ้ยไปสอนเพิ่น บ่ได้ค่ะ เอ้ยบ่ได้เคยมีนำความคิดของเอ้ยตุ๊กตา เว้าเล่าสู่กันฟังค่ะ สำหรับตัวเองที่ประสบมาเนี่ยค่ะเนาะ บางอย่างมีแต่รออยู่ รอไปรอมาเฒ่า เฒ่าซื่อๆค่ะ อย่างผลหมากรากไม้นี่อยากปลูกหั้นปลูกนี่เนาะ ความคิดแม่นบ่คะ แล้วก็สามารถทำได้ แต่ว่าถ้าจ้า ถ้าก่อน ถ้าก่อน ถ้าไปถ้ามามัน เฮาก็เฒ่ากันก่อนค่ะ เฒ่าก่อนก็คือ ต้นไม้ต้นหมาก อันบางชนิดมันก็ใหญ่ไปบ่ทันเฮาเนาะค่ะเนาะ บ่ทันตัวเอง ตัวผู้เจ้าเพิ่นเฒ่าไปก่อน ว่าน่ะทำมันยังบ่ได้ทำ วางแต่กะโครงการอยู่ว่างั้นเถอะ เพราะฉะนั้นอย่าค่ะ ปลูกลงโลด ผู้ใดก็ได้ มันแล้วมันเห็นผลมันก็มีเนาะค่ะ เฮาก็ดูแลไปเอา ถ้าว่าน่ะทำนะคะ ถ้าบ่ทำแล้วก็แล้วไปเนาะค่ะเนาะ เอ้ยว่ามันมาฮอดช่วงชีวิตของบางจุดแล้วเฮาก็ปล่อยวางว่างั้นเถอะปะ สำหรับเอ้ยนี่ก็ อันนี้แฮ่งไซให้ฟัง อันกินกาแฟนะคะเนาะ แฮ่งไซมันแวบเข้ามา บางอย่างอันอยากปลูกหั้นปลูกนี่เนาะค่ะเนาะ เอ้ยก็ปลูกเยอะเด้อค่ะ บ่แม่นเอ้ยปลูกบ่เยอะ อยากปลูกหั้นปลูกนี่ ความคิดว่างั้นนะ แต่ว่าเฮามันอยู่ไกลเนาะค่ะเนาะ ทุกอย่างที่เฮาอันคิดนำหัวนี่ สมองนี่มันต้องเป็นเงินกับแรงงานแม่นบ่คะ ถ้าคนอยู่ไกลนี่ เงินกับแรงงานเท่านั้นนะคะ แล้วก็คนที่เฮาไว้ใจที่ว่าเพิ่นน่ะดูแลหื้อเฮาแม่นบ่คะ เพิ่นน่ะเบิ่งหื้อเฮาด้วยความสัตย์ซื่อ ถ้าได้พ้อคนแบบนั้นก็โชคดีไปค่ะ ถ้าว่าบางคนก็บ่สัตย์ซื่อเนาะค่ะเนาะ เอาแต่เงินกับแรงงานก็นิดๆหน่อยๆ มีแต่น่ะอันนั้นกันก็บ่ไหวเด้อค่ะ อันนี้แฮ่งเล่าสู่กันฟัง เพราะฉะนั้นคนอยู่ต่างแดนนี่ก็คือการไว้ใจของคนที่เฮาอัน ทางบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ คือเฮาก็เป็นแรงงานแรงเงินว่างั้นเถอะปะ คนทางพุ้นมันก็เป็นแรงงานแรงกำลังเนาะค่ะเนาะ ทำแล้วก็ความซื่อสัตย์ต่อกัน เอ้ยว่ามันจั่งไปรอด คำซั่นไปบ่รอดอะค่ะ ที่มาสังเกตเบิ่ง หลายๆ มาแล้ว เพราะว่าลมเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าทางนี้หั้นแม่นอยู่ค่ะ ไปฮอด แต่ว่ามันทางพุ้นเพิ่นบ่เอ็ดเฮอสา เอ็ดเฮอบ่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ มีเยอะ แล้วก็เป็นน่าเศร้าคือกันค่ะ เอ้ยว่า เป็นน่าเศร้า เอ้ยก็เจอมาเยอะค่ะ แต่อันบางอย่างเฮาก็ปล่อยไปเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันผ่านมาแล้วว่างั้นเถอะปะ แต่ว่าถ้ามันอยากเริ่มต้นใหม่ก็ เดี๋ยวนี้ก็เอื้อยตุ๊กตานี่ปีหน้าก็ 60 แล้วค่ะ เอื้อยก็ ถ้านำมาเริ่มต้นใหม่ แม่นอยู่ค่ะ เวลามัน สำหรับเอื้อยก็ว่าบ่เฒ่าเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเฮาก็เป็นรุ่นวัยคุณโสแล้วเด้อค่ะ ถ้าเลข 6 มาเยือนนี่ก็วัยคุณโสแล้วเนาะค่ะเนาะ บางทีอยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ แต่ว่ามันต้องใช้เวลา ก็ต้องปล่อยไปค่ะ ก็คิดว่า เออ บ่ทำซะดีกว่าแม่นบ่คะ เพราะว่าเพียรนำมาหาคนที่เฮาไว้ใจเนาะค่ะเนาะ เฮาไว้ใจแล้วก็ มันหลายอย่างเนาะค่ะเนาะ การคุยพูดคุยกัน บางทีเพิ่นก็บ่ไปนำแต่เฮาซะเสีย บางทีเพิ่นก็คิดว่า เออ ตัวอยู่ไกลซี้นะคะ สิเหลือก็ได้ มันบ่แม่นแบบนั้นเด้อค่ะ ถ้าผู้เหลือน่ะเฮ็ดอัน แต่เหลือนำกันก็คือมันไปด้วยดีเนาะค่ะเนาะ บ่หื้อเห็นแก่ตัวว่างั้นเถอะค่ะ เพียงแต่ละคนน่ะมาฮอดจุดของตัวเองนี่ก็ใช้เวลายาวนาน ก็เอ่ยว่านี่ แม่นบ่ บาดติโท เล่าใส่แต่ให้ฟังค่ะ แต่ว่ามันเป็นความจริงเด้อค่ะ ที่เอ่ยเล่าให้ฟัง ถ้าพ้อมาทุกคนแล้วค่ะ มันก็ประสบมันเจอมาทุกคนเนาะค่ะเนาะ บางคนก็โชคดีไปแม่นบ่คะ โชคดีไปก็สำเร็จไป บางคนก็สำเร็จแต่บ่เต็มร้อยเนาะค่ะเนาะ แต่สำหรับเอื้อยก็ถ้าเฮาอยู่ไกลก็บ่เต็มร้อย แต่ว่าหื้อมันดูดีสัก 85 ฮอด 95 เนาะค่ะเนาะ เต็มร้อยนี่มันคงสิเป็นไปบ่ได้ เพราะว่าเฮาอยู่ไกล เอื้อยว่า แต่ว่าบางอย่างก็ต้องทำใจนะคะ แม่นบ่ อันนี้แฮ่งประสบการณ์เล็กๆน้อยๆเนาะค่ะเนาะ ของการอยู่ต่างแดนแล้วเฮาอยากเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ซี้นะคะ ถ้าว่าเจอคนที่เฮาไว้ใจก็ถือว่าโชคดีเนาะค่ะเนาะ ว่ากันตรงๆ อ่ะ มื้อนี้ก็เป็นอัน มื้อแลงนี่ก็เป็นเริ่มต้นอันการอันงานรื่นเริงเนาะค่ะเนาะ คืออันคริสต์มาสแม่นบ่คะ เริ่มต้นอันของวันตอนแลงของมื้ออื่นก็เป็นมื้อวันคริสต์มาส สองมื้อติดกัน คือเพื่อนๆมีแต่ความสุขค่ะ มื้ออันสันวันดีเนาะค่ะเนาะ ถ้าว่าแต่ของแต่ละปีก็การรื่นเริง การสดชื่นสดใสแม่นบ่คะ มีแต่ความโชคดี สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันหมดทุกบ้านนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพค่ะ อากาศเย็น อากาศเปลี่ยนแปลง ก็มีแต่ดูแลตัวเองเนาะค่ะเนาะ มีแต่ความสุข ผู้ใดเป็นไข้ก็เซาไวๆ แบบเอื้อยเว้านะคะนะ Tutaphafan ก็ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่มากินกาแฟกับเอื้อยคุมื้อเลยเนาะค่ะเนาะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ